ช่วงนี้แหมไปไหนมาไหนนะครับกระแสฮอตสุดๆไม่มีใครไม่พูดถึงเรื่องนี้นะครับในกรุงเทพมหานครนั่นก็คือการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
ค่ะ
ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับโอ้โหพูดกันสนั่นเมืองจริงๆครับคุณหมอ
กำลังเข้มข้นเลยนะคะนับถอยหลังไปอีกแค่สามวันเท่านั้นนะคะชาวกทมก็จะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกพ่อเมืองคนใหม่ของเราแล้วก็อย่าลืมนะคะอันนี้เป็นสิทธิ์ของพวกเราทุกคนห้ามนอนหลับทับสิทธิ์เป็นอันขาดค่ะ
ครับ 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 โอ้นะฮะฉะนั้นเราก็จะไปติดตามกระแสนะครับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมสัปดาห์นี้กันกับผู้ที่อยู่ในเขาเรียกว่าแวดวงเกาะติดเราจะพูดคุยกับคนในแวดวงรัฐบาลครับ รัฐบาล
แน่ใจนะคะคุณฮาร์ทไม่ได้นะคะรายการเราเป็นสื่อเราต้องเป็นกลางนะคะเอ็นเอียงเข้าข้างใครก็ไม่ได้ทั้งนั้นค่ะ
แน่ใจครับ อ้าว รัฐบาลที่ผมพูดถึงนี้รัฐบานหุ่นครับ <laughs> เราจะเชื้อเชิญสองหนุ่มนะฮะผู้อยู่เบื้องหลังของเสียงนักการเมืองหุ่นที่เขาล้อเลียนกันเนี่ยนะฮะครับก็จะมาพูดคุยกันถึงว่าเขาจะแก้ไขปัญหาภาพลักษณ์ของกทมหรือกรุงเทพมหานครอย่างไรไม่ให้เป็นมหานครเซ็ก
อ่ะแล้วกันแหม ค่ะ ค่ะ มาค่ะ
ก็ครั้งนี้ก็ใครมาลงเลือกตั้งกทมก็ตาม ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานเพื่อกทมแล้วก็ทำงานเพื่อประเทศชาติผมจะคอยดูเลี้ยงแมวดูตลอดเวลา
โอ้โหยอด
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่องราว ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา ไม่เห็นจะแปลกที่ใครเหมือนเรา
สองท่านเริ่มยังไงคะเวลาฝึกเรื่องเรียนเสียงเผื่อเป็นเทคนิคน้องๆทางบ้านแบบว่าแหมอยากจะเข้ามา
คือมันเป็นอย่างนี้มันเป็นวิญญาณของคนที่สอดรู้สอดเห็นกับชีวิตของชาวบ้านนะพี่
คือขนาดนั้นเลยเหรอคุณลิง
เออมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นแบบ คืออยากให้ เฮ้ยนี่เสียงเขาแปลกๆเว้ยลองลองทำเรียนเสียงเพื่อให้คนที่อยู่รอบข้างเราอะ
สนุก
สนุกก่อนไม่ได้คิดว่าจะมาออกทีวีแต่พอออกทีวีก็เฮ้ยทำเสียงนั้นได้ไม่ใช่เหรอก็ลองเล่นกันอะไรเงี้ยมันก็
ค่ะ
เออ
เริ่มไปเริ่ม
คือมัน มันก็เป็นลักษณะคือจริงๆคือแบบเวลาเราเป็นคนสนุกสนานเวลามีเรื่องอะไรสนุกสนุกเนี่ย
เขามาเล่า
เราก็จะมาเล่าแล้วเวลาเล่าเราเล่าเป็นแบบเออแล้วเขา
เล่าเสียงเขาด้วย
แล้วเขาก็เลยบอกว่าทีหลังอย่ามาอย่างนี้อีกนะ
เนี่ยเนี่ยแล้วได้ยินอาหม่อมอะไรนะคุยเรื่องกับข้าวอ่ะเล่าให้ฟังเลยดิ
อาหม่อมแกก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าจะให้อร่อยเนี่ย
ก็ทำเสียงเลย
มันต้องเหยาะลงไปอีกนิดนึงถ้าเกิดไม่เหยาะมันไม่อร่อยแล้วเหยาะตั้งใจเนี่ยมันจะดูไม่เป็นมืออาชีพมันต้องหลับหูหลับตาเหยาะแล้วก็ทิ้งมันถึงจะอร่อยอะไรก็คือมันก็เลยกลายเป็นว่า พยายามเราก็จับว่า เอ๊ะคนนี้เนี่ย
สำเนียงเป็นไงอืม
อ่าฮะ
มีจังหวะเว้นวรรคยังไง
เออ เออ
จังหวะเว้นวรรคอย่างนี้ชอบพูดอย่างนี้เสียงสูงเสียงต่ำประมาณไหนแล้วเราก็ถึงเอามาเล่นกันได้
ลิงลิงนี่เริ่มเลียนแบบเสียงใครก่อน
คุณสมัคร
คุณสมัครเลยเหรอเออ
คุณสมัคร
sample นะ sample
ก็ครั้งนี้ก็ใครมาลงเลือกตั้งกทมก็ตาม ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานเพื่อกทมแล้วก็ทำงานเพื่อประเทศชาติผมจะคอยดูเลี้ยงแมวดูตลอดเวลา
โอ้โหยอด เอาคุณสมัครนะฮะแล้วพี่เองก็เคยได้ยินลิงเลียนแบบคุณสุทธิชัยหยุ่น
ครับ
อืม
อันนี้เทคนิคเป็นยังไงเทคนิค
คุณหยุ่นเนี่ยเสียงจะเป็นคือเสียงโทนเสียงใกล้กับคุณสมัครแต่เสียงก็อยู่ในลำคอมากกว่าแล้วก็ครับเด่น
อ่าครับ
ฉะนั้นเราต้องเอาครับมาเป็นจุดยืนสำคัญ
อืม
ต้องปิดท้ายอะไรเงี้ย
ของคุณ ของคุณสุทธิชัยกลับกลับกลับสวัสดีครับวันนี้ปัญหาของกทม ไม่ได้อยู่แค่พวกเราทุกคนครับมันอยู่กันทุกคนทั่วประเทศเราจะดูยังไงครับวิเคราะห์ยังไงครับ เงี้ยประมาณอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราจะสังจะสังเกตอีกอย่างนะครับก็คือว่าเวลาเราเรียนเสียงใครก็ตามเนี่ย
ค่ะ
มันมักจะมีท่าทางตามมาด้วย
อืม
เออใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมอย่างมันถึงจะได้อารมณ์อย่างคุณสุทธิชัยถ้าให้นั่งพูดเฉยๆอย่างเนี้ยทำเสียงเนี่ยก็จะไม่เหมือน
กลับ กลับสวัสดีครับวันนี้มันคือพอได้คือเราเรียนมาจนนานเลยพอได้แต่มันไม่เขาเรียกมันไม่มีวิญญาณ
อ่า
วิญญาณมันไม่ได้มาด้วย
หรืออย่างถ้าทำอาจารย์แม่เนี่ยครับคุณลิงมือไม้จะต้อง
เออ เนียนอยากจะกลับเรียนท่านผู้ชมอย่างเนี้ย นะคะ นะมันต้องมีนิดนึงอ่ะอาจารย์แม่
นี่บางทีมันหงิกแล้วมันแกะแกะไม่ออก
เออ เนียนอยากจะบอกท่านทั้งหลายลูกๆขากันเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยนะคะช่วยเก็บมือดี
โอ้ อาจารย์
ขอบพระคุณค่ะ
คราวนี้มาทำในเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลหุ่นเนี่ยก็ต้องศึกษาและติดตาม
เป็นเรื่องการเมืองเกือบตลอด
อ่า ใช่ไหม
ก็คือมันมันมันเป็นโดยสภาพนะต่อให้ต่อให้
เวลา ค่ะ
อืม
เราไม่ศึกษาหรือไม่อะไรก็ตามเนี่ยแต่พอเราไปถึงที่ห้องอัดเนี่ยบทมันมาเนี่ยเราไม่รู้เรื่อง
อ๋อก็ต้อง
อืม
คือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ติดตามเราไม่รู้
ศึกษา
ค่ะ
ไอ้ข่าวเนี้ยบางทีเราไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องปุ๊บ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นก่อนหน้านี้มีมีการพูดถึงว่า
อืม
รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงขับความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอ๊ะ อะไรเหรอพี่คืออะไรก็จะบอกว่าอ๋อ
อืม อืม
อืม
มันมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาได้ บี เอ็ม ป้ายแดงเขาขับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงชื่อนายจุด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 อ่าเราก็อ๋อ
อ่า
ก็คือพอเราไม่รู้เนี่ยพอเราไปเห็นเนี่ยเราก็จะต้อง
ศึก
ศึกษาให้ได้โดย
ต้องรู้แหละ
โดยอัตโนมัติตอนนั้นก็เลยรู้แล้วก็บางทีพวกเราเนี่ยก็จะเป็นพวกชอบข่าวสารบ้านเมืองอยู่แล้วเพราะว่าเวลามันต้องเอาไปพูดที่ไหนเนี่ยหรือไปเสวนาตามมหาวิทยาลัยเขาเชิญเราไปเงี้ยพี่มันก็จะต้องแบบรู้ข้อมูลนิดนึง
เป็นไปโดยอัตโนมัติ
อืม
ถ้าไม่รู้เลยมันจะกลายเป็น ซื่อบื้อโง่ๆนั่งกันลอยๆเหมือนดวงไฟแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย
นั่งกันห้าคน
เออเหรอ
คุณลิงคุณลิงคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ครับผมคิดเห็นด้วยเลยครับผม
มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
เออผมว่าอย่างนี้ดีแล้วครับผม
อ๋อ ผมผมก็ว่าอย่างนั้นคนอื่นคิดว่ายังไงเหมือนกันหมดเลยอ่ะก็จบกันลงเวทีกันก็จบกันเท่านั้น
ครับ ไม่มีอะไรทำ
ตอนนี้ก็ใกล้เลือกตั้ง
ค่ะ
ครับ
ผู้ว่ากทม นะครับนะฮะ
อีกสามวัน
อีกสามวันเท่านั้นอ่าอีกสามวันเท่านั้นในความเห็นของทั้งลิงทั้งทุเรียนคราวนี้เป็นไงบ้างครับผู้ว่าเราจะได้ผู้ชายหรือผู้หญิงจะได้แบบเจ้าพ่อหรือจะแบบ
อีกสามวัน
เอ่อ
นี่พูดชื่อได้ไหมครับเออตาม
โอ้มี
อ่าอ่าไม่ไม่
ตามตามกกตเนี่ยถ้าพูดชื่อต้องพูดให้ครบยี่สิบกว่าท่าน
ยี่สิบสองท่าน
ถ้าเชิญมาต้องเชิญมาให้ครบยี่สิบกว่าท่านใช้งบประมาณต้องสามสิบเจ็ดเชิญเขามาออกรายการเขาคิดเป็นงบด้วย พี่พูดออกไปก็ทีเป็นงบ
พูดชื่อเนี่ยกำลังจะคิดฉายาไงว่า
เออ
อีกคนหนึ่งที่เราจะเออพาดพิงถึงนี่จะใช้ฉายาอะไรดี
ท่านผู้บริหารเก่าๆที่อยู่ตามที่ต่างๆแล้วก็มาลงเปลี่ยนบริษัทนี้ไปอยู่บริษัทนี้อยู่บริษัทนี้
เออ
ก็เรียกเรียก
มาลงเป็นหมายเลขเนี้ย
เรียกว่าหล่อเล็กก็เห็นใช้กันอยู่
อะไรเงี้ย
เออ
อ่า
เออ
คนหน้าตาดีเนี่ยก็มาลงก็มีอาจจะมีสิทธิ์อ่ะคนผู้หญิงสวยช่วยเหลือสังคมเด็กหญิงมาก็อาจจะมีสิทธิ์ในเชิงผู้หญิงผู้ที่มีเรื่องมีราวมีข่าวตลอดเวลาระยะเวลาสาม
นี่
คุณลิงคุณลิงครับคุณลิงแลกเก้าอี้กับพี่ฮาร์ทก็เลยจะดีไหมครับ
สี่ปี เมื่อเขารู้เยอะ ก็อะไรอย่างเงี้ยก็อ้าวก็ไม่แน่เหมือนกันใช่ไหมฮะคนที่โวยวายแฉตลอดเวลาก็อาจจะมี
อย่างนี้อย่างนี้
ไม่แน่เหมือนกัน
เฮ้ยมีมีหนวด
ไม่นี่นี่กระแสกระแสวัยรุ่นนะผมจะบอกว่า
เออ
อืม
คนแบบวัยรุ่นวัยรุ่น ไอ้เบอร์เบอร์ไอ้เนี้ยนะคนเนี้ย
ชอบเออ
ไม่รู้อ่ะอ่ะคนนี้แล้วกัน
เขาถูกใจนโยบายมากกว่ามั่งสามสิบบาทนวดได้ทุกเบอร์
อืม
หนึ่งตำบลหนึ่งโรงนวดนี่ผมว่าเป็นนโยบาย
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยฝุ่นตะกอนมันเยอะ
เออ
สกปรก น้ำก็เน่าอะไรก็ไม่ดีควันพิษก็ติดอันดับโลก
อืม
ก็ถ้าเขามามันก็จะสะอาดขึ้นนะ บ้านเมืองเราอะนะพี่นะ
คุณลิงแคะแคะแคะหน่อยไหมฮะ
มีห้อง ก็มีห้องน้ำพี่เดินไปตามไหนก็จะมีห้องน้ำอาบ
เฮ้ย เขาเลิกแล้วเขาขายหมดแล้วอ่า
ฮะ ใช่เขาขายมาแล้ว
อืม
นี่เราไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
เราไม่ได้พูดถึงใครครับ
อ้าวอย่างบางท่านก็นโยบายดีแต่อาจจะการหาเสียงอาจจะสู้บางท่านไม่ได้ก็
อาจจะเงียบเพราะงบงบน้อยเพราะเราเราก็ยังสงสัยอยู่ครับการเลือกผู้ว่าเนี่ยนะครับ
ก็เงียบก็เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ผมก็ในฐานะที่ว่าในรายการรัฐบาลหุ่นเนี่ยเขาก็เชิญผู้สมัครออกมา
ค่ะ
ครับ
มาพูดคุยกันเป็นระยะ
เออใช่เห็นนะมีด็อกตงด็อกเตอร์อะไรมาหมด
ครบไหม มาครบไหมอ่ะ
นี่ยังเสียวๆอยู่เลย
มาไม่ครบนะรายการโดนแน่ๆ
อ้าวเหรอจริงป่ะ
ต้องให้ครบ
โอ้โห
นอกจากเชิญไปแล้วเขาไม่มา
อืม
อ๋อ
ต้องเชิญคือต้องเชิญทุกคนด้วยคือถ้าขาดคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้แต่ต้องเชิญไปนะเมื่อเขาไม่ตอบกลับเราก็เออ
ก็เราก็ ก็ถือว่าแหละ รอดตัวไป
เราก็ทำเป็นฮัลโหล ฮัลโหลคุณอ๋อไม่มา
รอดรอดสนิท
รอดรอดไปก็เวลากกตมาตรวจก็เฮ้ยผมโทรแล้วอ่ะแล้ว เด็กที่บ้านรับอ่ะ
ว่าโทรไปได้เบอร์มาผิด
ก็นึกว่าใช่แล้วโอ้ตาย
ในความคิดเห็นของสองท่านอยากเห็นกรุงเทพเป็นยังไงคะ
คือไอ้ไอ้ผมเชื่อว่าไอ้ที่ว่าเราอยากให้กรุงเทพเป็นยังไงเนี่ยทุกคนคงคิดเหมือนกันแต่ว่าการจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงเนี่ยอันนี้ตรงนี้เป็นปัญหามากกว่าผมผมดูจากผู้สมัครหลายๆท่านนะครับที่
เออ
ค่ะ
ทั้งจากการที่เขาออกไปตามออกตามรายการต่างๆแต่ละคนก็บอกว่าเออเดี๋ยวผมจะแก้ปัญหารถติดนะผมจะแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำเสียเรื่องของสวัสดิการทุกคนแก้เหมือนกันแต่ว่าไม่เห็นมีใครพูดเลยว่า เงินที่จะเอามาทำเนี่ยมันพอไหม
อืม
งบประมาณกรุงเทพมีอยู่เท่านี้คุณจะทำทุกอย่างเนี่ยได้หรือเปล่าหรือข้อสองก็คืออ้าวได้เงินมาจริงแต่ว่า บางคนเนี่ยยังมีความเชื่ออยู่นะครับผมเองก็อาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันว่าไอ้เงินที่เอาไปจริงมันได้ไปใช้เนี่ยไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ว่า อ่า
คือรถขนเงินมันอาจจะตัวถังทะลุมั้งมันก็รั่ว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 ไปไม่ถึงไอ้ที่ที่มันจะต้องใช้เงินสักทีเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ไอ้เงินก้อนที่มีอยู่เนี่ยมันถึงจะพอไม่เห็นมีใครพูดถึง
เออนี่จริง
พูดถึงแต่ว่าแบบเดี๋ยวผมจะทำอุโมงค์ลอดใต้ไอ้นั่นนะผมจะต่อรถไฟฟ้าออกไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ยแต่จะเอาเงินที่ไหนมาทำ แล้วเงินที่มีอยู่เนี่ยทำยังไงมันถึงจะใช้ให้พอคือไม่มีใครพูดถึงผมว่าตรงนี้น่าน่าจะเป็นจุดที่เรามาใช้พิจารณามากกว่าคือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเงินที่มีอยู่มันไปใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆเนี่ยนะ
ครับ
ที่มีอยู่เนี่ยมันพอแล้วพอมันพอปุ๊บเนี่ยมันก็ดีได้เอง ใครมาทำก็ดีทั้งนั้นถ้าเงินมันมีให้ใช้งานได้นะ
ผมว่ามันเป็นแบบทุกคนอยากได้หมดอะกทมดี ผู้สมัครดีมาเป็นผู้ว่าแล้วก็ทำให้แบบกทมดีขึ้นทีนี้กทมมันไปเกี่ยวดองกับรัฐบาลกลางอีก ตัวรัฐบาลของเราก็ต้องมาดูแลกทมอีกเพราะเป็นเมืองหลวงเพราะฉะนั้นงบประมาณบางอันมันก็เกี่ยวกันจะมาทำสะพานอีกสิบห้าสะพานเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวรถติดวินาศสันตโลอีก
ช่วยเหลืออ่าใช่
มีทั้งในเมืองแล้วก็รอบรอบนอกอีกแน่นอนเลยกำลังจะทำ
ผมว่าเรา เราทุบกรุงเทพทิ้งเลยแล้วใช้เป็นถนน
เขากำลังจะทำที่เมืองใหม่แล้ว
ทำเป็นถนนให้มันหมดเลย
นครนายกเขาจะไปทำที่นู่นแล้ว
วิ่งงั้น
แล้วน้ำท่วมอยู่เนี่ย
เขาซ้อมให้คนนครนายกเนี่ยได้เหมือนคนกรุงเทพไว้ก่อนเลยซ้อมน้ำท่วม
เขื่อนคลองท่าด่านเนี่ยน้ำไหลออกมาเพราะว่าเขาประตูเนี่ยมันปิดไม่ได้
วันก่อน
เพราะว่าเขาต้องส่งของขึ้นไป
วันก่อนผมดู มอเตอร์ไซค์โดนน้ำพัดตำรวจก็ไปคว้าคนขับไอ้คนขับก็ห่วงไปก็ไม่ปล่อยแฮนด์ก็ดึง
ก็
นี่แหละเมืองหลวงใหม่ของเรา
คือเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมนำเสนอเช่นว่าผมจะแก้ปัญหาน้ำท่วมแก้ปัญหาอะไรเงี้ยผมว่าอันตรายมันยากมากสำหรับกทมซึ่งมันต้องช่วยกันคิดมาตั้งแต่การวางแผน
ครับ
มาตั้งแต่ผมเห็นคนพูดเรื่องแก้ปัญหารถติดกับน้ำท่วมเนี่ยนะตั้งแต่รัฐบาลก็ดีหรือว่ากทมก็ดีไม่เคยได้เลย
กี่ปีแล้ว
ติดนรกกว่าเดิมอีกพี่
จริง ก็ตั้งแต่ตั้งแต่นายกเป็นรองนายก <laughs> กี่สิบปีมาแล้วคิดดู
แต่
เดี๋ยวผมจำได้ท่านี้
แต่แต่ผม ไม่แต่ผมขออันหนึ่งได้ไหมเวลาเป็นผู้ว่ากทมอันไหนที่ฟุตบาททำแล้วอย่าทำได้ไหม
อ่ะ อ๋อไอ้ที่ไอ้ไอ้อีตัวนอนน่ะเหรอ
ไอ้ที่
ใช่คืออันไหนทำแล้วอย่าทำได้ไหม
อย่าไปลื้อแล้วทำใหม่
คืออย่าลื้อได้ไหมคือหมายถึงว่าอย่าเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
อ่า
คืออันเนี้ยทำแล้วอย่าเปลี่ยนได้ไหมถ้ามันพังสุดวินาศสันตโลจริงค่อยทำ
ค่อยเปลี่ยนอ่า
แล้วไปทำฟุตบาทที่อื่นได้ไหม คือผมเห็นลาดดำเนินเนี่ยนะทำทั้งปีทำอยู่นั่นน่ะ
เขามีสองทีมไงทีมหนึ่งเข้าไปลื้อ หรือเสร็จจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวก็อีกทีมหนึ่งมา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 ปูแล้วก็จ่ายตังค์อีกที
อืม อืม
ผมผมอยากฝากอีกเรื่องได้ไหมไหนๆพูดถึงฟุตบาทแล้ว
อืม
ก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆปีมาเนี่ยเราบอกว่าคนพิการเนี่ยเราจะต้องดูแลเราจะต้องอะไรเนี่ยฉะนั้นเราจะเห็นว่าตามฟุตบาทเนี่ยมันจะมีไอ้ไอ้บล็อกพิเศษของมันเป็น
อืม
อ่า
สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วมีเส้นขีดยาวๆเนี่ย
มีปุ่มๆด้วยอ่า
มีปุ่มๆหลายคนจะไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร
เออมันคืออะไร
อืม
จริงๆอันนั้นสำหรับคนตาบอด
อืม
เขาจะใส่รองเท้า
อ๋อ
เขาจะเห็นเหรอครับมันเป็นปุ่มๆอ่ะ
พื้นบาง
มัน feel feel
คนตาบอดไม่เห็นอยู่แล้ว
เขาจะใช้สมองไงครับ
อ๋อ
เขาจะใส่รองเท้าพื้นบาง
อ๋อเห็นแล้วเออนี่ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
แล้ว รองเท้าพื้นบาง
แบบนี้แบบโทษโทษแบบนี้พื้นบางๆอย่างนี้คือสามารถเดินสมมติว่าเราเดินเนี่ยเป็นปุ่มๆเราจะรู้อย่างเงี้ยเราจะรู้เอออันนี้มันจะ
เออเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดมันเป็นจมูก ก็คือพอเขาพอเขาเหยียบลงไปปุ๊บเนี่ย
อืม
เขาก็จะเห็นว่าเขาจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นเส้นทางเป็นให้เดินไปตามแนวนี้
อืม
แล้วพอถึงไอ้ตรงที่มันเป็นจุดเนี่ยหมายความว่าอาจจะเป็นทางแยกหรือว่าจุดที่จะข้ามถนนพอเป็นจุดๆหมายถึงให้หยุดก่อนแล้วพิจารณาคลำรอบๆก่อนแล้วถ้าเกิดเจอที่เป็นเส้น
อืม ก็ให้ไปตามนั้น
ยาวๆให้ไปต่อทีนี้คือแต่ว่าน้อยคนที่จะรู้เรื่องนี้
อืม
แล้วไอ้น้อยคนที่ว่าเนี่ยบังเอิญว่า ไม่ใช่คนปูไงคือคนปูเขาก็ไม่รู้เขาก็ปูนึกว่าปูเอาแฟชั่นก็ปูมาตามแนวนี้แล้วอีกอันเขาก็ปูขวางเขาก็ปูแล้วเขาก็ปูขวางแล้วคนตาบอดเดินแล้วก็ วนไปวนมาวนมาวนไป
ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยไม่ไม่เท่าไหร่
อ่า
ปูเป็นแบบว่าไอ้นี่เลย คือปูไปนี่ไปเจอตู้โทรศัพท์ปุ๊บแล้วหยุด
แล้วไม่มีจุดนี่
แล้วไม่มีจุดบอกว่าไปไหนอ้าวหายไปแล้วเพราะไอ้คนที่มาทำโทรศัพท์หรือไอ้นั้นออกไปแล้วอ้าวแล้วนี่ไปไหนก็ไม่รู้เดินทำตู้โทรศัพท์เข้าไปในตู้มีผู้หญิงตัวนึง เดินออกไปนู้นนี้
ไม่แล้วคุณนึกภาพ
แล้วแล้ว
แล้วปูปูเอาสวยไงเป็นลานไงแล้วปูเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเขาก็เดิน
ก็ วน
ไม่ถึงบ้านนะดิ
โอ้ย
แล้วก็เดินเชิญโต๊ะอ่ะตู้มาเอ้าปุ๊บอ่ะป้ายบอกว่านี่ซอยอะไรเอาเดินไปเจอต้นไม้เดินไปเจอตู้ไปรษณีย์เดินไปเจอ
ครับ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 กลับมาครับคุณลิงกลับ
เดิน เดินไปเจอเสาโทรเลขโทรศัพท์เดินไปเจอตอหม้อเดินโอ้โหฟุตบาทบ้านเราเนี่ยนะพี่สุดยอดเลยอ่ะผมว่าพวกพม่าอะไรมานะไม่ได้นะไม่รอดเข้าเมืองไม่ได้
คือผมว่ามันจะกลายเป็นกับดัก ผมว่าเจอ
มันจะเจอด่านดอกท้อเต็มไปหมด
ผมว่าแค่เจอเจอพวกถนนวันเวเขาก็คงจะงงแล้วล่ะ
ต้องถามคำถามหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันยังแก้เรื่องนี้ให้กรุงเทพไม่ได้กรุงเทพเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเป็นเมืองแห่งเซ็กส์
อะไรครับ อ๋อ
ครับ
ใครๆก็รู้จักชาวต่างชาติบอกบอกว่าจะมากรุงเทพเนี่ย
เขาเรียกว่า มหานครแห่งความสุข
ผมเคยผมเคย
คนนี้นโยบายของ
สุขแบบฉุกเฉิน
บางคน ฉุกสุกแวบ
เพราะเพราะอะไรเพราะเราเป็นเมืองท่องเที่ยวคือหนึ่งหนึ่งในโลกเมืองหลวงของโลกไทยติดอันดับหนึ่งในสิบ
ค่ะ
ใช่
ซึ่งฝรั่งจะต้องการมาเมืองกรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพมีทั้งประเพณีและก็มีทั้งความบันเทิงประเวณี
ประเวณี
จริงๆมันคำเดียวกันนะ
ซึ่ง ทั้งประเพณีแล้วก็ประเวณี
อ๋อเหรอ
ไม่ไอ้นั่นมันเป็นผมว่ามันเป็นจุดเสริมต่อขึ้นมานะไอ้ไอ้การค้าทางเนี้ยแต่คือหมายถึงว่าประเพณีการท่องเที่ยววัฒนธรรมแล้วก็
ค่ะ
ความเสรีของกรุงเทพของเมืองไทยที่คุณทำอะไรสบายใจเดินออกจากที่พักเดินไปไม่ถึงห้าสิบเมตรเจอของกิน
เออ
เดินออกอีกหนึ่งร้อยเมตรเจอสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหลายมากมายสนุกสนานมาก
ใช่ใช่
ทีนี้มันมาเกิดไอ้ประเวณีนะ
จากประเพณีเนี่ยนะ
การ เมืองเซ็กไม่ว่าจะเป็นพัทยาก็ดีไม่ว่าจะเป็นตามไหนก็ดีก็รู้ว่ามีอยู่แล้วก็จัดการถ้าไม่อยากจัดการก็เอาไว้
คือมันเป็นอย่างนี้ลิง คือธรรมชาติของมนุษย์นะครับประธานโทษนะครับกบวอย่าดูนะฮะมนุษย์เนี่ยมันมีธรรมชาติของความดัดจริต
อ่า
อืม
ทุกคนเนี่ยกิน
อืม
ทุกคนเนี่ยถ่าย ทุกคนมีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยผายลมเรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นธรรมชาติถามว่ามีใครไม่ไม่เคยเป็นบ้างไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้บ้าง ทุกคนเคยแต่ว่าพอพูดออกมาทีเนี่ยหยาบคายเป็นไปได้ยังไงพูดอะไรน่าเกลียดคือราวกับว่าชีวิตตัวเองเนี่ยไม่เคยไม่เคยสัมผัสสิ่งเหล่านี้เกิดมาไม่เคยผายลมเลยเนี่ย
อืม อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่จริงเมืองไทยเราเนี่ยเป็นเมืองที่สงบสุขเป็นเมืองที่แบบรักมีศีลธรรมโอบอ้อมอารีทั้งทั้งที่
อบอ้อมอารี
ไอคนที่พูดเนี่ยหลังบ้านอาจจะเป็นสถานบันเทิงอยู่ก็ได้
อืม
เรายังเรายังทำได้อยู่ทั้งทั้งที่แบบบอกว่าโซนนิ่งหรือว่าโดยกฎหมายเราบอกว่าห้าม มีสถานบันเทิงอยู่ใกล้วัด
อืม
แต่ขณะเดียวกันถนนข้าวสารเนี่ยมีวัดอยู่หัวถนนท้ายถนนเนี่ย
อืม
ใช่
ใช่ไหมคือทุกคนรู้แต่ว่า
ใช่ใช่
คือแบบทำเป็นไม่เห็นน่ะเพราะรู้สึกว่าถ้าพูดถึงแล้วตัวเองจะกลายเป็นคนแบบว่าสนับสนุนอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนซื้อหวย
แต่บอกว่า
แต่พอบอกว่าการพนันไม่ดีแล้วทำราวกับว่า
เออแต่ซื้อหวยกระหน่ำ summer sale ทุกคน
ไม่ ทำราวกับว่ามันไม่มีหวยอยู่ในโลกเนี่ย
ทุกคนอ่ะผมประมาณเอามายืนแล้วร้อยหนึ่งไม่ซื้อหวยประมาณสักสองสามคนแล้วก็เด็กแบบเบาะที่ไม่รู้ตัว นอกนั้นซื้อหมดหวยนี่ซื้อหมด
เออ
รัฐบาลก็สนับสนุนอยู่แล้ว
อ่า
ดังนั้นผมว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องให้มันไม่ใช่ทำให้มันถูกต้องซะนะอะไรที่มันไม่เป็นระบบระเบียบเราจัดการไม่ เราก็ต้องจัดการให้มันครอบคลุมให้เรียบร้อยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ต่อไปบอกว่าเรื่องพวกนี้จะไม่มีในประเทศไทยต่อไปฝรั่งจะมาเที่ยวบ้านเราไม่มีสถานบันเทิง
ไหว้พระอย่างเดียว
ไม่มี ไม่มีอาบอบนวดไม่มีเที่ยวแบบพัทยาอะไรกันเราจะทำเป็นฟิตเนส เราจะทำเป็นสปาและเราก็จะทำเป็นสถานธรรม ฝรั่งก็จะมาพี่มาแล้วก็อะไรมึงเนี่ย นี่มึงอะไรมึงเนี่ย อะไรเนี่ยแล้วก็กลับไปแบบงงๆอะไรเงี้ยเพราะเขาเนี่ยไม่มีชาติไหนพี่เอาเป็นว่าตัวผู้บริหารก็ดีไม่มีชาติไหนที่มาแล้วไหว้พระเสร็จแล้วก็กลับไปโรงแรมไม่มีทางมันต้องไหว้พระเสร็จเออเดี๋ยวก็ไปเที่ยวแต่ไหว้พระนั่นเป็นสิ่งที่ดีในช่วงจิตขนาดนั้นก็ดีแล้ว
อ่า
แต่ช่วงอื่นก็ต้องให้รีแลกซ์พักผ่อน เหมือนคุณยังไปเที่ยวที่ไหนก็ได้แต่ถึงเวลาคุณจะมาให้คนอื่นนั่นหมดไม่ได้เอาเป็นว่าเขารู้หมด ถ้าจะแก้ก็แก้ถ้าจะไม่ให้มีก็ไม่ให้มีถ้าจะให้อยู่ก็
นี่
ค่ะอยู่ก็ให้อยู่
ให้อยู่แล้วแต่พวกผู้ใหญ่ครับ
ครับ สมเกียรติ จันทร์พราหมณ์เบอร์ยี่สิบสามที่เช้าวันศุกร์แล้ว
ครับ
แล้วก็อีกเนี่ยศุกร์เสาร์สามวันนะครับอยากจะให้น้องลิงแล้วก็น้องทุเรียน
ค่ะ
ฝากอะไรสักเล็กน้อยดีไหมสำหรับผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์สำหรับท่านผู้ชมในต่างจังหวัดก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดูไว้ฟังไว้นะฮะสำหรับ
ดูเอาเพลินๆนะฮะอีกหน่อยเห็นว่าเขาจะให้เลือกตั้ง
อ่า
ก็ไม่แต่จังหวัดเขาก็เลือกไอ้พวกอบตอะไรของเขามา
เหมือนกันต่างจังหวัด
อ่านะ
แล้วเทศ เทศมนตรีอะไรเงี้ย
ครับนะฮะก็ฝากท่านผู้ชมสักน้อยว่าควรจะมีอะไรในใจในการที่เราจะไปเลือกเอาคนที่เหมาะสมเข้ามาบริหารกทม
เชิญครับอาจารย์ครับ
อ่าจารย์จารย์ทุเรียน
ครับก็คือ
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
โอเคขอบคุณครับตาตาตาจารย์ลิงเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก ก็คือคงจะเป็นอย่างที่บอกไว้ตะกี้นะครับคือ ผู้สมัครทุกคนเนี่ยก็คงจะมีแนวคิดเหมือนเหมือนกัน นะครับโดยโดยส่วนใหญ่นะครับก็อาจจะมีบางท่านมีอะไรผิดแปลกแหวกแนวออกไปเฉพาะทางเอาไว้บ้างบางท่านเห็นบอกมีเทศกีบางท่านบอกยกเลิกเทศกิจหรือว่าจะ <laughs> Delivery หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็สุดแท้แต่แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเขาคงจะเหมือนเหมือนกันทั้งหมด แต่ประเด็นมันคือว่า คนที่เข้าไปเป็นผู้บริหารเนี่ยเขาต้องบริหารได้จริงไม่ใช่แค่มีแต่แนวคิดว่าฉันอยากจะทำให้ดีแต่ฉันไม่รู้ว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงแล้วฉันมีทรัพยากรอยู่ฉันจะบริหารได้ยังไงอย่างที่บอกมีเงินอยู่เท่านี้
อืม
แต่ว่าตกเรี่ยร่ายรายทางไปแล้วมันทำให้เงินมันไม่พอที่จะใช้ทำอะไรได้เนี่ยเราควรจะเลือกคนที่ควบคุม งบประมาณตรงนี้ให้ไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดได้จริงแล้วก็มีวิธีการที่จะทำได้ไม่ใช่แค่ความอยากผู้ว่ากทมไม่ใช่คนไม่ใช่ตำแหน่งที่ว่าแค่มีความอยากก็เข้ามาทำได้
อ่า เข้าใจ แล้วโดนบันดาลอะไรก็ได้อ่าเข้าใจนะต้องอยู่ในโลก
นะครับ
ก็
ความเป็นจริง
อยากจะบอกนะครับว่าถึงเวลาเลือกตั้งก็ไปออกไปเลือกกันแต่ทีนี้จะเลือกใครคิดให้ดีก่อนก็ให้อยู่ในความคิดไม่ใช่เลือกเอาสะใจ แต่ต้องเลือกคนที่มาเป็นกระบอกเสียงมาเป็นตัวแทนของเราเลือกเขาขึ้นมาเพื่อมาคุมเราเนี่ยฉะนั้นต้องเลือกคนที่เราอยากให้เขามาคุมเรา แต่ถ้าไม่สะใจไม่ชอบเลือกมาแล้วทำงานไม่ดีก็รวมตัวกันแล้วก็เอาออกไป
อืม
ฉะนั้นเนี่ยจะทำจะทำอย่างนั้นได้จะทำอย่างนั้นได้ต้องไป
ฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่คุณ ต้องไปเลือก
ใช้สิทธิ์
เลือกถึงแม้ว่าจะไปถึงแล้วกาบอกไม่เลือกใครเลยก็อย่าได้
ไม่เลือกใครเลยเกลียดทุกคนไม่เลือกงี้ก็ไป
เขียนด่าเอาไว้ด้วยท้ายเบอร์
เอ้ยเขียนได้
คือคุณไม่ชอบคุณก็ไปเลือกบอกว่าไม่เลือกใครฉะนั้นเวลาที่คุณไม่ชอบคุณจะได้ไปเอาเขาออกมาได้
ยังไงอาจจะต้องให้ฝากนโยบายอันหนึ่งในรายการของเรานะคะ ว่าผู้ว่าน่าจะมีนโยบายเรื่องความรักเรื่องเซ็กส์แล้วก็เรื่องครอบครัวยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ผมขอพูดเรื่องหนึ่งคืออย่าเปลี่ยนเขตบางเขตที่ชื่อไม่เป็นมงคล
อ๋อ
แล้วเปลี่ยนชื่อให้เป็นเกี่ยวกับความรักแล้วคนจะได้ไปจดทะเบียนอย่าได้ทำอย่างนั้น
บางซ่อน
บางพลัดอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้
บางพลัดเออ
ไม่งั้นคนที่อยู่บางพลัดอย่างท่านนายกก็คงหมดอนาคตไปแล้ว
เออใช่นายกอยู่
ใช่
ใช่
บางพลัด
ใช่
ไหมครับ
อ่า
คนแต่งงาน
คนที่อยู่บางรักเนี่ยก็ไม่ได้รักกันสุดยอดนรกแยกทางกันเหมือนกันพี่ คนอยู่บางจากเห็นอยู่กันยืดยาวมากเลยฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับชื่อบางอะไรหรือเขตไหนแต่อยู่ก็ว่าเขตนั้นนะทำงานดีหรือเปล่า คนอยากอยู่ไหม
อืม
ฉะนั้นน่ะนโยบายที่เกี่ยวกับความรักครอบครัวอย่างบางรักคนอยากไปจดก็ให้เขตนั้นเขาทำเรื่องความรักไปเขตอื่นมีเรื่องอะไรเอามินเขต
ก็บางพลัดก็ไว้จดทะเบียนหย่าเลย
เออจดทะเบียนหย่าอยากหย่ามาหย่าที่บางพลัด
แล้วบางซ่อนนะ
บางซ่อนก็แต่อยากมีน้อยไปบางซ่อน แล้วถ้าเขต
แล้วเมียอยากหาก็ไปอยู่อำเภอแสวงหา
มินบุรีเขาเรื่องนาอะไรยังมีอยู่คุณก็ทำเป็นนาแปลงนาสาธิตให้ฝรั่งที่มาพักเป็น long stay ราคาพันกว่าบาทเอาไปดูหรือเขตไหนเอาเขตนี้ แถว คลองแสนแสบเอามีล่องเรือไปถึงบ้านครัวดูเขาทำผ้าไหมทำไปอะไรที่มันสามารถที่จะทำได้ของคุณเด่นอันไหนคุณก็ทำอันนั้นคุณอย่าไปคิดว่าอันนู้นโอ้ยดีจังเลยคนหน้าเขตจะได้ออกมาไม่ต้อง
ผมนึกไม่ออกอะว่าเขาจะเอานโยบายเกี่ยวกับครอบครัวอะไรมาวางบังคับว่าลูกต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เมื่อแก่เฒ่าเหรอ
อืม อืม
คือมันก็จะเหมือนไปกับสมัยหนึ่งที่เราพยายามบังคับให้คนไทยเนี่ย ใส่หมวกแล้วจะรู้สึกว่าเราเจริญอะ
อืม
คือถ้าจะทำเนี่ยเราอย่าไปบอกเป็นว่านโยบายว่าคุณต้องทำอย่างนี้แต่ควรจะเป็นลักษณะว่าคุณควรทำอย่างนี้แล้วหาทางกระตุ้นให้เขาอยากทำ
อืม
เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรามีม้าตัวหนึ่งเนี่ยเราอยากจะให้ม้าตัวนี้มันกินน้ำเนี่ย เราอย่าไปบังคับมันให้กินน้ำแต่
ไม่ใช่กดหัวมันเอากินห้ามกิน
เอ๊ะน้ำอยู่ทางนี้
เออ
เออ คือเราอย่าไปบังคับให้ม้าตัวนี้มันกินน้ำแต่เราต้องใช้วิธีว่าเราขี่ม้าตัวนี้เนี่ยให้เหนื่อยแล้วมันจะเดินไปกินน้ำเองแต่บ้านเราเนี่ยชอบเป็นลักษณะว่าทำสิทำสิห้ามอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะบางครั้งผู้ใหญ่ก็อาจจะแบบ
อืม อืม
มองเราเป็นลูกแต่ว่าเป็นลูกแบบรุ่นโบราณจริงๆคือเคี่ยนอย่างเดียวแต่ว่าคนสมัยนี้แบบมันควรที่จะ อธิบายให้เข้าใจมากกว่า
บางครั้งมันก็มีแบบว่านายว่าขี้ข้าพลอยด้วยนายบอกเออตรงนี้มันดูลกๆไงไม่รู้นะเนี่ยลูกน้องไปเลยเฮ้ยเลิกเลิกไปเลยเลิก เขาก็เจ๊งกันหมดเลย ใช่ป่ะบางทีมันควรจะ ให้มันเป็นหลักจะทำอะไรคิดกันก่อนประชุมกันก่อนอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะดีด้วยกันทุกฝ่ายเพราะอย่าลืมว่ามันมีประชาชนด้วยมันมีคนทำงานด้วยมันมีหลายๆส่วนเกี่ยวข้องกันอะไรเงี้ยครับ
เออ นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเสนาลิงและน้องทุเรียนเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นะฮะ
ขอบคุณครับ
สมเกียรติและสุพจน์นะครับ
ค่ะ
ทำยังไงกรุงเทพถึงจะน่าอยู่นะคะ ก็คืออยากให้รถติดน้อยกว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้คนไทยมีน้ำใจกันนะคะ ช่วยเหลือคนแก่และคนชรานะคะ
พบปะอย่างเงี้ยครับ ผู้ชายก็มองหน้ากันนี้ก็จะมีเรื่องเราก็น่าจะแบบเออ ช่วยกัน ยิ้มสยามครับอยากให้ยิ้มสยามกลับมาอีกครั้ง
อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของมลพิษนะครับ เพราะว่าอากาศในกรุงเทพเนี่ยเป็นมลพิษเยอะครับถ้าแก้ได้ก็จะดี แต่ถ้าจะดีที่สุดก็คือวันที่ สิ้นเดือนนี้ครับไปเลือกผู้ว่ากทมครับนะครับ ให้เขามาแก้ปัญหากรุงเทพสักที
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ